สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคการทำผมเกลียว ผมเกลียวแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ผมที่แบบจัดทรงได้ตามต้องการแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาทำผมเกลียวกันเลย ก่อนอื่นนะคะ จะให้แบ่งช่อก่อน ผมเกลียวลักษณะเช่นนี้ คือจะแนะนำว่าไม่ควรทำเต็มหัว เพราะว่าผมเขาจะฟูจนเกินไปนะคะ เมื่อได้ช่อแบบนี้แล้วก็ใช้ที่รีดผม สายมันสั้น รีดไปสักรอบสองรอบค่ะ ผมก็จะร้อนๆหน่อย หลังจากนั้นก็ใช้ตะเกียบ พันให้ได้ลักษณะเช่นนี้นะคะ ค้างไว้สักครู่ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยตะเกียบลงมา ก็จะได้ลอน หลังจากนั้นก็ทำไปอีกช่อที่สอง ถ้ากำลังสวยแนะนำว่าให้ทำประมาณข้างละ 3-4 ช่อ เพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันก็จะฟู กดทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อย ได้สองเกลียวละ ความร้อนจากที่รีดผมจะทำให้ผมที่เราพันเอาไว้จะออกมาเป็นเกลียว นี่นะคะ จัดทรงสักเล็กน้อย ข้างหลังก็จะปล่อยให้เป็นผมเรียบๆเหมือนเดิม <coughs> ค่ะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ